อยากได้ของเขา ของที่เขารักเขาหวงเขาหวงก็ ต้องไปทำร้ายเขา ต้องไปทำลายเขาอย่างเงี้ย แค้นส่วนตัวทีนี้บางทีไม่ใช่แค้นส่วนตัวนะไม่ใช่ บางที ที่ได้ยินบ่อยๆนะ เขาว่าบรรพบุรุษเราเขาด่า เราก็ไม่พอใจ หลวงพ่อถึงบอกว่าบางทีก็โกรธแทนพี่แทนน้อง โกรธแทนคนนั่นคนนี้ ตัวเองก็ไปทำชั่วซะเองอะไรลักษณะ ถ้าเรายับยั้งชั่งใจได้ใช่ไหมมีสติ ยับยั้ง ท่านบอกระ ระงับด้วยวิธีการยังไง ระงับความโกรธ เขาบอกว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรไง ถ้าจองกรรมจองเวรอย่างนั้นไม่มันไม่จบหรอกมันไม่จบไม่สิ้น ท่านถึงมีเรื่องเล่าต่อกัน อันนี้เกิดเป็นอันนี้อันนี้เกิดเป็นโน้นอา